สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิว 2 นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมตัวรถนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รถสวยๆนะคะ วันนี้เช่นเคยเลยนะคะนำรถเก๋งราคาถูกๆนะคะ ราคาดีๆนะคะ มาอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยที่ว่าคนใช้กันเยอะมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะคะ เป็นไมล์หลักหมื่น ไมล์หลักหมื่นราคาเพียง 300,000 นะคะ คัน <coughs> นี้ Honda City 1.5 V ปี 2014 นะคะ เป็นรถปี 2014 แต่เลขไมล์เพียง 52,000 กิโลเมตร บอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆสำหรับคันนี้เหมาะสำหรับใครที่กำลังถามหา Honda City นะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กทองแต่งด้วยนะคะ สวยๆเลยสภาพภายนอกภายในแท้เดิมนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆไม่มีการแต่งใดๆมาทั้งสิ้นนะคะ เพียงแต่ภายนอกแต่งสวยงามเป็นของอะไหล่แท้เดิมเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 6,000 เงินเดือน 15,000 บาท สามารถออกคันนี้คนเดียวได้เลยค่ะ แล้วถ้าพี่ๆนะคะมีประวัติดีนะคะ ไม่เคยติดแบล็คลิสต์บูโรนะคะ หรือมีประวัติอยู่แล้วนะคะ เคยผ่อนรถผ่อนบ้าน แต่ว่าผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ ก็จะได้ฟรีดาวน์เช่นเดียวกันนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ในส่วนนี้ แล้วก็สามารถรับโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันได้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นปีใหม่นี้ ขับฟรี 90 วัน บริการเซ็นสัญญาหลัง เซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านนะคะ บริการส่งรถสไลด์นะคะ มีบริการให้หมดเลย แล้วก็ของแถมอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริการฉุกเฉินท้องถนน ตลอดระยะเวลา 1 ปีเต็มๆเลยนะคะ ฟรีพรบ ฟรีภาษี ฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องไปให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเจ้าตัว City คันนี้กันเลยว่ามีอะไรดีบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้ารถเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็น multi reflector นะคะ ตัวนี้จะได้เป็นไฟแท้เดิมนะคะ รุ่นนี้นะคะจะยังเป็นไฟเดิมอยู่ หลอดไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ในส่วนนี้ ถัดมาที่กระจังหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ แล้วตรงกลางจะเป็นสัญลักษณ์ Honda ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ออกแบบรูปทรงมาได้สวยงามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นที่นิยมด้วยนะคะ ป้ายทะเบียน 3กไก่ททง1350 ได้ป้ายกรุงเทพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้เป็นป้ายนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ หลอดไฟอีกข้างหนึ่งก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวเช่นเดียวกันนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะคะ เป็นรถเดิมนะคะ รถเจ้าของใช้งานเองมือเดียวนะคะสำหรับคันนี้ เลขไมล์ก็ตามจริงเลยนะคะ 52,000 กิโลเมตรนะคะ รถไม่ค่อยผ่านการใช้งานมาเลยสำหรับคันนี้ มาต่อกันที่ตัวล้อกันบ้างนะคะ คันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กแต่งนะคะ เป็นห่วงสี่รูแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวยางนะคะ ได้เป็นยางปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ภายในซุ้มล้อนะคะ สะอาดใหม่สะพานยางดอกยางก็ยังแน่น ๆ อยู่เลยนะคะโช้คอัพแท้เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีเปลี่ยนหรือดัดแปลงมาแน่นอน ด้านข้างตัวรถนะคะ เส้นตัดคมนะคะ ไม่มีรอยรักยิ้มไม่มีรอยบุบแน่นอน ขึ้นมาด้านข้างนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวคันนี้จะมาอยู่ในส่วนของตัวแก้มรถนั่นเอง ตัวกระจกนะคะเป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รุ่นนี้จะยังไม่มีไฟเลี้ยวในส่วนของตัวกระจกนะคะ แต่แน่นอนนะคะคันนี้ตัดแต่งคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยรอบคันเลยนะคะ เป็นของแท้เดิมเช่นเดียวกันนะคะ สัญลักษณ์ City ยังอยู่นะคะ ก็คือแต่งมาให้รอบคันเลย ตัวกระจกตัวรถนะคะ ก็เป็นกระจกแท้เดิมนะคะ สัญลักษณ์ตัวโตโยต้ายังอยู่นะคะ ด้ามจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มีปุ่มเซ็นทรัลล็อกมาให้ด้วยเพิ่มเติมนะคะ ถัดมาด้านหลังนะคะ ออกแบบรูปทรงมาได้สวยเสาอากาศมีให้นะคะ ไฟท้ายนะคะ ก็เป็นไฟแท้เดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวสำหรับคันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ถึง 2 จุดเลย แล้วก็ตกแต่งด้านล่างเป็นไฟทับทิมมาให้เรียบร้อยนะคะ ออกแบบรูปทรงมาได้สวยมากๆเลย ตัวไฟไม่มีแตกไม่มีร้าว เส้นโครเมียมตัดยาวมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลย แล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า City ตัวรุ่นของเขานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังถามหาหรือกำลังมองหาอยากได้เป็นตัว City นะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ไม่พลาดไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนแน่นอนพอใส่รับประกันให้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในนะคะ ต่อกันด้วยด้านในเลย ด้านในเขาออกแบบมาเป็นสีดำที่ตัดกับสีเบจเล็กน้อยนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวประตูกันก่อน ตัวประตูนะคะจะมีที่สำหรับใส่แก้วน้ำนะคะ มาให้ด้วยนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้ในส่วนด้านข้างประตู แผงประตู ตัวที่พักแขนนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจสีครีมแบบนี้เลย ระบบเซ็นทรัลล็อกจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะด้ามจับประตูด้านในเป็นโครเมียมนะคะ เรามาดูด้านในกันต่อ ภายในคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับปุ่มปรับกระจกข้างซ้ายขวาแบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีปุ่ม econ มาให้ด้วย ตัวเบาะเขาจะได้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะสำหรับคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำที่ไม่มียับไม่มีเยินไม่มีขาดเลยนะคะ แม้แต่นิดเดียวนะคะ ร่องรอยการใช้งานคือใหม่มากๆสำหรับคันนี้พวงมาลัย3ก้านแบบธรรมดาเลยนะคะ มีแอร์แบ็กให้นะคะ หน้าจอแสดงผลตัวใหญ่ๆชัดเจน ชัดเจนเลยสำหรับคันนี้ คอนโซลด้านบนสะอาดใหม่นะคะมาพร้อมกับวิทยุเครื่องเสียงนะคะที่รองรับวิทยุ FM AM สามารถ รับสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวแอร์จะเป็นแอร์อนาล็อก ลงมาอีกนิดนึงนะคะก็จะได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้เบาะหนังด้านข้างคนขับไม่มีขาดเช่นเดียวกันเลยนะคะด้านบนสะอาดใหม่มากๆคันนี้ทำสปาเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมออกพร้อมใช้งานพร้อมมีเจ้าของเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง เพิ่มเติมด้านหลังกันหน่อยนะคะ ด้านหลังนะคะภายในกว้างขวางนะคะตัวเบาะหนังด้านหลังก็ไม่มีขาดเช่นเดียวกันนะคะสภาพรถคันนี้นะคะเทียบป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะเป็นรถปีเก่าแล้วนะคะเป็นรถปี 14 แต่ว่าอายุการใช้งานนะคะเลขไมล์เพียงหลักหมื่น 50,000 กว่าโลเองนะคะเท่ากับวิ่งปีหนึ่งนี่ไม่กี่พันโลเองนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ได้ไปในราคานี้พลอยใส่ว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะย้ำราคาให้อีกรอบหนึ่ง 359,000 บาทผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาทนะคะคันนี้เงินเดือน 15,000 บาทสามารถออกได้คนเดียวเลย นะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะตอนนี้ใกล้ปีใหม่ยังมีโปรโมชั่นอยู่เพราะฉะนั้นพี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่มีรถกลับบ้านนะคะออกวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะไปเที่ยวกันก่อนให้สบายใจแล้วค่อยกลับมาผ่อนรถทีหลังนะคะ กับโปรโมชั่นสุดคุ้มในช่วงปีใหม่นี้นะคะใครที่สนใจ City คันนี้นะคะโทรเข้ามาหาพลอยใสได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะยังไงก็รีบโทรมาจองกันนะคะเพราะว่ารถค่อนข้างที่จะ มาไวไปไวนะคะรถของเรามาไวไปไวนิดนึงนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะมีรถให้เลือกมากกว่า400คันเลยตอนนี้รถเข้ามาใหม่รัวๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาหาพลอยใสได้นะคะเต้น บริษัทเรานะคะอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะเปิดบริการทุกวันนะคะท่านใดสนใจจะเข้ามาดูก็สามารถโทรเข้ามานัดแนะกับพลอยใสได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปด้วย City คันนี้เลยนะคะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พลอยใสด้วยนะคะสวัสดีค่ะ